สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ World of Speed 9951 ครับจะนำภาพมันๆในวงการมอเตอร์สปอร์ตมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันวันนี้เราจะนำภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Toyota Saver Racing Car Thailand ครับมาให้ท่านผู้ชมชม 2 รุ่นครับในรุ่นของ Isuzu One Make Race 1.9 แล้วก็ในรุ่นของ F1N F3 และ F3S ครับ
The next chapter of the Pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ All New PCX 160
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง
I'm addicted to the dark. I'm a sucker for the other side.
เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง
I'm addicted to the dark side of you.
Born to be one All New Yamaha R15
รายการ World of Speed นำเสนอโดยแว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนรามอบความหอมถนอมบรรยากาศ ตอนรับเข้าสู่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาใกล้สงกรานต์ครับแม่รายการโตโยต้าเชฟโรเรซซิ่งคาร์ไทยแลนด์อีซูซุวันเมกเล็กครับรุ่นนี้ ในรุ่นของ 1.9 ครับอาทิตย์ที่แล้วนี่ 3,000 ซีซีวันนี้ 1.9 4 1.9 เอาละทั้งหมดนี่20 คันครับเปิดมาก่อนนี่หมายเลข9สมอมาปะเคหรือไซมอนครับจากบุรีรัมย์ขึ้นนำไปจากฝูงครับบอยแบบ rolling start ได้หมายเลข98วุฒิพัฒน์คงพัฒพงศ์นี่แกคู่ปรับเดินคู่ปรับเดินกันอยู่ครับ ไซมอนยังนำอยู่หรือเปล่าโดนไหมโดนไหมไซมอนโดนไหมอย่าห่างครับไซมอนยังรักษาตำแหน่งจ่าฝูงไม่ดีไว้อย่างเหมือนเดิมครับวุฒิพัฒน์คงกิจพงศ์ในอยู่อันดับที่2มีหมายเลข45ครับ พีททองเจือมหมายเลข45ขึ้นมาอยู่อันดับที่3ครับโดยมีแอนดรูครับหมายเลข39ตามมาเป็นอันดับที่4โอ้วันนี้แอนดรูมาดีครับ อัตพงษ์เหลาคมหมายเลข71อยู่อันดับที่5ชัยพลจารกิจอยู่อันดับที่6ครับโอ้โห เอาและถูกคู่อีกแล้วครับ1กับ2 3นี่พีททองเจืออยู่อันดับที่3ประคองไว้ประคองไว้ดุดเป็นตาอยู่หรือเปล่า โอ้โห ถ้าจะดุกันนี่ต้องให้สมอมาบาเกหมายเลข9ตามครับแต่ก็วุฒิพัฒน์นี่ไม่ธรรมดาหมายเลข98ถ้าตามใครนี่ต้องเอาจ่าฝูงขึ้นมาท่านครับดูครับอย่าจับตาอย่าตับอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาครับดูคู่นี้นี่หมายเลข9กับหมายเลข98ไซมอนยังนำครับวุฒิพัฒน์ยังพยายามครับพยายามหลอกล่อครับ สุดทางตรงขึ้นมาก่อนขึ้นเขานี่ได้ไหมพิษต้องเจือฉีกขวาออกไปกะเล่นลูกเผลอตรงนี้ครับอย่าลืมสับตะไคร้ให้นายงครับสับตะไคร้ด้วยปิ๊งปิ๊งให้นายงครับขอบพระคุณขอบพระคุณแหมใครดูตรงนี้ขอบคุณนะครับ World of Speed ของเราครับ World of Speed 9951 แล้วก็ Facebook นี่ชัยพลโยง Facebook Fanpage แล้วก็ World of Speed Channel มาคลายกลุ่มนะขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ FC ของนายงเองขอบพระคุณมากๆเลยทีเดียวขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับไซมอนยังนำหมายเลข9 98วุฒิพันธ์ เวลาต่อรอบของเขา1 นาที 1ครับ ไซมอนครับต้องปิดการให้แน่นครับไว้ไม่ได้ไว้ใจไม่ได้เลยครับหมายเลข98เนี่ยพร้อมที่จะขึ้นหัวแถวทันทีสำหรับวุฒิพัฒน์คงพัฒพงศ์นี่ พี่ทองเจือไม่เข้าไปเล่นเข้าไปคลุกพิษอ้าวแทงขวาขึ้นมาแทงซ้ายขึ้นมาไม่ได้โอ้โห ฝุ่นตลบไปคันนึงใครครับ น่าจะเป็นชาตรีวงน้อยหมายเลข33หรือเปล่าฝุ่นตลบเมื่อสักครู่นี้100 อา โอ้โหลุงชาตรีนี่มาจากท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีหมายเลข33ครับ เอาละตัวแปรน่าจะเป็นของหมายเลข45หรือเปล่าอันดับที่4ครับแอนดรูหมายเลข39 39นี่ไม่ธรรมดาครับนี่คันนี้ครับ1 2 3 4นี่ แอนดรูต้องขึ้นมาอีกคันหนึ่งครับมาประกบพีททองเจือไว้นี่ไงชาตรีวงน้อยจริงๆด้วยโอ้โห เข้าพิษครับแน่นอนนี่โอ้โหยับเยินมาเลยครับด้านหน้าขวานี่ล้อ ต้องเข้าพิษครับชาตรีวงน้อยหรือกำนันชาตรีจากอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีครับจอดครับมาดูครับพิษทองเจือเบียดเข้ามาเบียดเข้ามาอยู่อันดับที่3นี่เอาและวุฒิวัฒน์ไหนจะต้องดูหน้าต้องพะวงหลังครับ1 2 3 4 5โดยมีแอนดรูอยู่อันดับที่4ไซมอนยังนำอยู่ครับตอนนี้นี่วุฒิพัฒน์พยายามเหลือเกินครับสักนี่ครับแอนดูอยู่นี่ขึ้นมาอีกต้องขึ้นมาอีกต้องขึ้นมาอีกคันหนึ่งอยู่อย่างนี้ไม่ได้ไม่หนุกอยู่นี่ไม่หนุกไม่หนุกครับต้องขึ้นมาอีก4คันนี่ ต้องไปคุกวงในกันครับใครโดนใครเผลอใครโดนใครพลาดใครโดนครับตอนนี้ไซมอนยังปิดการได้แน่นอยู่เหมือนเดิม วุฒิพัฒน์คงพัฒพงศ์ยังไงนี่ไซมอนครับไม่ใช่นี่เบนของแอนดรูว่ายังไงโอ้โหพุทธิพัฒน์นี่พยายามหลายต่อหลายรอบเอาละตรงนี้แทงขวาโอ้ยการไม่ตกจริงๆครับสำหรับไซมอนหมายเลข9นี่ ใส่หมวกกันน็อกไว้แน่นการไม่ตกเลยครับถ้าการตกนี่โดนแน่นอนครับชิดมาอย่างนี้นี่เข้าทางตรงขึ้นมาโอ้โห10 รอบสนามนี่มันน้อยไปหรือเปล่ามันน้อยหรือมากไปหรือเปล่าไซมอนบอกโอ้โห10 รอบมันมากไปหมักลุกมาเหอะลุกมาข้างหลังมาเป็นแผงเลยครับตอนนี้นี่โอ้ยเอาละพี่ทองเจือสุดทางตรงยิงขวาขึ้นมาไม่ได้ครับช้อนซ้ายนี่หมดสิทธิ์เลยครับอยู่เทิร์นหลังเขาต้องช้อนขวาครับ ขึ้นอยู่ตรงนี้ต้องขวาครับโอ้ไซมอนปิดการขวาแน่นครับรู้เลยครับถ้าไปซ้ายเปิดซ้ายโดนแน่นอนตรงนี้เกาะขวาไว้แน่นเลยครับอย่างนี้ยิงตรง100 อาครับ สวยงามมากครับสำหรับไซมอนหมายเลข9เลยโอ้โหขับแม่นมากครับสำหรับ Racing Line นี่เขาแม่นลายมากครับหมายเลข9เนี่ยสมอมาบะเคหรือไซมอนจากบุรีรัมย์พี่ทองเจือเห็นแล้วครับเห็นลายเห็นช่องหรือเปล่าไม่เห็นพี่บอกผมไม่เห็นเลยครับข้างหน้าเนี่ยเขาปิดผมแน่นหมดเลยครับอย่างนี้นี่ เอาและวุฒิพัฒน์เอายังไงอย่าเผลอนะครับเปิดถ้าเปิดโดนพีททองเจือสวนแน่นอน อย่าเป็นมูหน้าอย่างเดียวต้องมองหลังด้วยคนที่เหนื่อยตอนนี้คือคันกลางครับวุฒิพัฒน์คงกิจพงศ์ครับเอ้าเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
ใหม่ DPG Sport นึบ มั่นใจ ไม่กระด้าง จาก YSS
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง
I'm addicted to the dark. I'm a sucker for the other side.
เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง
I'm addicted to the darkest side of you.
Born to be one All New Yamaha R15.
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave 110i เพื่อนร่วมทางที่ใช่
เพื่อนร่วมทางที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อครับเรามาดูว่า สมอมประเคหมายเลข9นี่จะปิดไหวไหมจะไหวหรือเปล่าวุฒิพัฒน์บอกเอาหนีได้หนีไปแทงขวาขึ้นมาตรงนี้แทงขวาขึ้นมาครับอุ้ยโอ้โหปิดการ์ดแน่นครับอย่าโมแทงขวานะครับพีแทงซ้ายนี่เสียของนะโอ้โหสวยมากครับ World of Speed 9951 Facebook ของนายงเองครับแล้วก็ Facebook Fanpage แล้วก็ World of Speed Channel อย่าลืมกดกระดิ่งกดตัดสับตะไคร้ให้นายงด้วยมาคลายกรุ๊ปครับกิจกรรมกีฬามันๆอย่างนี้นี่ World of Speed 9951 จะนำภาพมันๆแทงขวาขึ้นมาอยู่หลังเขาประกรณ์ไม่ใช่ประกรณ์วุฒิพัฒน์คงพัฒพงศ์ไม่ได้ครับรถมันเท่ากันรถมันเท่ากันวิ่งนาที 15 เท่ากันหมดเลยครับ3คันนี้ มี ไซมอนแล้วก็วุฒิพัฒน์และพีททองเจือหรือธนพลทองเจืออยู่อันดับที่ 3 ดูท่าทางพีททองเจือนี่ขับฉลาดมากไม่เข้าไปคลุกด้วยครับสิ่งตอนไหนๆที่เขาคลุกคลิกพีทจะเข้าไปนวลเนียนนวลเนียนอยู่ด้วยกับลูกทีเผลอครับถ้ายืดตรงๆอย่างนี้เอาขอยืดไว้หน่อยขอยืดไว้หน่อยเข้า S1 เข้า S2 ผ่าน S2 มายิงตรงเข้ามาโอ้โห เอาให้ตายครับวุฒิพัฒน์นี่กะเอาตายเลยครับแต่นี้นี่โอ้โหเหนื่อยครับไซมอนนี่เหนื่อยจริงๆหมายเลข9นี่คันสีเหลืองนี่ ไม่มีปัญหาครับเอาขวาอีกทีเข้าทางตรงเดี๋ยวดูขึ้นเขานี่ยังไงเอ่ยเอาละพิษกะถอยกะเล่นตรงขึ้นเขานี่แหละกะลูกทีเผลอนี่แหละ ตรงเข้ามานี่ครับทางตรงครับทางตรง โอ้โห10 รอบสนามครับท่านผู้ชมครับ สมอบอกเฮ้ยมันหมักลุกมาเหอะหมักลุกมาเหอะอย่างนี้ผมเหนื่อยครับมาอย่างนี้โอ้ยแอนดูขึ้นมาอีกคันหนึ่งครับตอนนี้หมายเลข39ได้มีณัฐพงษ์เหลาคมหมายเลข71ขยับขึ้นมาอีกคันเทียพลอันดับที่6เอาและรอบสุดท้ายแล้วด้วยรอบสุดท้ายอย่าตกการอย่าตกถ้าตกโดนแล้วก็โค้งสุดท้ายขวาอีกทีหนึ่งครับโทมักลุกรออยู่ครับขวาอีกทีนี้โทมักลุกรออยู่ข้างหน้าครับไซมอน เอาละน่าจะไม่มีปัญหาอย่างนี้เรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห โทมักลุกอยู่ตรงนี้เองเรียบร้อยครับหมายเลข9สมอมาบะเคหรือไซมอนครับอันดับที่1อันดับที่2 98วุฒิพัฒน์คงกฤษพงศ์อันดับที่3ธนพลทองเจือหรือพี่ทองเจืออันดับที่4ครับแอนดูโครินอันดับที่5ณัฐพงษ์เหลาคมครับนี่คือ Isuzu One Make Race 1.9 ครับโอ้โห สนุกจริงๆครับนี่คือการแข่งขันในสนามที่5ใน race ที่1ครับคือวันเสาร์นะครับเอาเดี๋ยวเรามาดูรถเก๋งกันอีกครับแหมดูพิกอัพไปแล้วมาดูรถเก๋งกันบ้างครับทั้งหมดนี่16คัน16คันนี่ ไม่ว่าจะเป็นศิรเมธอนันทรธนาศักดิ์ยุรนันท์ตีพบปล่อย rolling start เหมือนเดิม ทั้งหมดนี่8รอบสนามครับ นำขึ้นมานี่ขึ้นมาหมายเลข7151ครับ51ครับ หมายเลข51คณะศักดิ์โชตินี่ F3 ครับขึ้นนำไปจ่าฝูงแล้วก็มีหมายเลข71นี่อนันทรตั้งเนียนนาตาชัยใน F1N มาเป็นอันดับที่2เราดู on ครับเราไม่ดูแยกรุ่นครับเอา overall เป็นหลักครับ1 2 3 4 5อยู่เธอหลังเขามานี่แล้วมีหมายเลข51ครับอนันตศักดิ์โชติ รอบแรกผ่านไปยังไม่ผ่านครับครึ่งสนามเท่านั้นครับ <laughs> เริ่มกระจายครับตอนนี้เริ่มกระจายแล้วแต่ผู้นำนี่หมายเลข11ศิระเมธโอ้ศิระเมธนี่ขับดีมาเอา ขึ้นมาเป็นศิระเมธครับสีขาวนี่1 2 3 4 5ยังเรียงอันดับกันอยู่ครับตอนนี้นี่ แล้วก็อันดับที่2เอ๊ะหมายเลขอะไรเนาะคาดหมายเลข51 51ธนศักดิ์ครับ อยู่อันดับที่3อันดับที่2นี่น่าจะเป็นหมายเลข71หมายเลข71จริงๆด้วยอนันทรตั้งน่าจะใช้ครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่2ครับอ้าว1กับ2เจอกันอีกแล้วครับโอ้โหอนันทรนี่รู้สึกจะเปลี่ยนรถรู้สึกจะเปลี่ยนรถไม่ใช่ตัวนี้ครับที่เขาวิ่งอยู่อ้าวแทงซ้ายขึ้นมาคือเธอหลังเขาได้ไหมเตือนขึ้นนำ71ขึ้นนำได้ไหมได้ไหมโอ้โห รถตัวใหม่ของเขานี่ขึ้นนำจะเป็นจ่าฝูงแล้วตอนนี้71ครับอนันทรตั้งน่าจะชัยเอาละ11ศิลเมตรตกไปอยู่อันดับที่2ครับตอนนี้แล้วก็51นี่ธนศักดิ์โชตินี่ล่วงไปอยู่อันดับที่3เอา97ครับจอดครับ <laughs> เรียบร้อยครับเอาพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง
I'm addicted to the dark. I'm a sucker for the other side.
เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง
I'm addicted to the darkest side of you.
Born to be one. All New Yamaha R15.
อื้อหือใหม่จัด ทั้งข้างนอกทั้งข้างในทุกอย่างนี่ใหม่จ้ะเฟรมใหม่ที่เบาขึ้นไม่มีอะไรหนักสกูปปี้ดีไซน์ใหม่ทุกคนตะลึงเงียบสงัด
All New Scoopy Fun District มันส์ให้สุดเว
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ ครับมาชมกันต่อท่านผู้ชมครับโอ้โหจอดไปที่97จอดครับเรียบร้อยในรุ่นของ F3S จอดไป1แล้วครับ จะตามมาก็คือเป็นของใครไม่รู้เอ้า99แล้วไม่ใช่99ครับพี่191เอ้ย119วิทยาสิทธิ์พรหมพวกอ่านลูกชายนาวีเนี่ยฮะเจ้าอาร์มเจ้าอาร์มเจ้าอาร์มได้อยู่อันดับนู่นอันดับที่9นะครับในรุ่นของ F3S นะถ้า S3S เขาอยู่อันดับที่2นะครับแต่โอออนอยู่อันดับที่9เรามาดูโอเวอร์ออนกันดีครับศิลเมธกับหมายเลข71อนันทรนี่ยังฟัดยังสู้กันอยู่ครับหมายเลข47อีกคันหนึ่งครับ47คันนี้พิรศักดิ์ชัยคุณงามดีลูกชายเสี้ยนหลอแห่งอ่อนนชครับพระโขนงนี่ตอนนี้อยู่อันดับที่7โอเวอร์ออนรุ่น F3 ถ้า F3 เนี่ยอยู่อันดับที่5ในรุ่น F3 เขาอยู่อันดับที่5แต่โอออนอยู่อันดับที่7เลยครับ99อีกคันหนึ่งเห็นแวบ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 99ตีภพสิริปุลนี่99ตีภพสิริกุลในตัวนี้อยู่อันดับที่5ในรุ่นของ F3 นะถ้า F3 เขาอยู่อันดับที่4ถ้าโอเวอร์ออนนี่อยู่อันดับที่5มาดูอันดับโอเวอร์ออนกันดีความโอเวอร์ออนนี่ตอนนี้ขยับเปลี่ยนหรือเปล่า71กับ11นี่ คู่นี้คู่ฟัดคู่รักคู่แค้นกันมานานครับ <laughs> บอกแล้วใครพลาดใครโดนครับ54ประนนท์ปัญญาศักดิ์นี่ในรุ่นของ S3S ครับเวลาต่อรอบของเขา1นาที12อู้ บอกแล้วในรุ่นนี้นี่ผู้นำตอนนี้ครับหมายเลข71อนันทรนี่วิ่งนาที1นาที11ครับ108โอ้โห1 นาที1นาที11ครับโอ้โหไม่ธรรมดาไม่เร็วเลยจริงๆเวลาต่อรอบของ2กิโล400เมตรของสนามพีระสกิจพัทยานี่ หมายเลข54ผ่านไปเมื่อแป๊บๆผ่านมาไปเมื่อสักครู่นี้ครับอยู่อันดับที่6โหฮอนด้าอ้าวยางกันฟันจะหลุดหรือเปล่าครับไม่เป็นไรครับยังให้อภัยอยู่ถือว่ายังไม่ร้ายแรงครับเอาเปลี่ยนแล้วครับ71 71 71ขึ้นนำแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ยขึ้นนำมานานแล้วพี่ขึ้นนำมานำแล้วพี่ โอ้โหนึกว่า11ขึ้นนำขออภัยเอาแล้วจะเอาทวงตำแหน่งคืนมาศิลเมธบอกว่าจะเอาตำแหน่งจ่าฝูงขึ้นมาแหมโดนไปหลายรอบแม่นำมาแค่2รอบแม่โดนสอยครับอนันทรหมายเลข71เอาตำแหน่งจ่าฝูงขึ้นมาต้องเอาคืนครับ ศิลเมธบอกว่าไม่ยอมผมไม่ยอมเด็ดขาดครับคู่นี้เวลาเดียวกันนะครับ1 นาที 11 เท่ากันครับ1 นาที 11ศิลเมธยังเป็นผู้ตามครับแล้วก็อานันทรยังหนีครับฮอนด้ากับโตโยต้าแต่ตอนนี้โตโยต้าขึ้นนำอยู่ครับตัวหน้าเป็นของอานันทรหมายเลข71นี่ ในขณะที่ศิลเมธใช้ Honda Civic วีออสกับ Civic ครับตอนนี้นี่คู่นี้ สูสีสูสีอยู่ที่จังหวะเท่านั้นเองครับ หมายเลข11ครับศิลเมธเอายังไงเอายังไงครับต้องไล่เอา โอ้ยไอ้คนละรอบนะนอกรอบซ้ายมือเมื่อกี้คนละรอบหมายเลข63อัครพรสม คงสุวรรณคงวันขออภัยไม่ใช่คงสุวรรณคงวัน นี่ครับ1 2อันดับที่3ตอนนี้หมายเลข51ครับธนศักดิ์ยังอยู่อันดับที่3เหมือนเดิม โดยมีหมายเลข12ยุทธนาโอรานประเสริฐนี่มาเป็นอันดับที่4ในขณะที่5ยังเป็นของรถหมายเลข99จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมศิลเมธบอกว่าแหมผมต้องเอาเจ้าฝูงขึ้นมาเบียดเข้าไปอีกนิดหนึ่งดูจังหวะครับดูจังหวะก็ไม่ง่ายจริงๆครับ เพราะว่าอนันทรนี่ปิดการ์ดแน่นเลยทีเดียวไม่เปิดเลยแม้สักโค้งเดียวแต่ถ้าพลาดตรงไหนโดนหมายเลข12ครับผ่านไปเมื่อแป๊บๆเมื่อสักครู่นี้12นี่ยุรนันท์โอรานประเสริฐครับอยู่อันดับที่4นี่ครับอยู่อันดับที่4คันนี้ Honda Civic นี่มาดูโตต้ากับ Honda คู่นี้โดยว่าคู่หน้า1กับ2นี่แทงขวาขึ้นมาถือทางตรงโอ้โหสับขาหลอกสับเรียบร้อยอย่างนี้ได้ในครับตอนนี้ศิลเมธได้ในแน่นอนเรียบร้อยอย่างนี้โอ้โหเก๋ามากจริงๆครับสับขาหลอกครับหลอกแทงขวาโยกซ้ายแทงขึ้นมาอยู่เทือหลังเขาแล้วปิดการ์ดแน่นครับตรงนี้แล้วได้ในด้วยได้ในด้วยศิลเมธได้ในเป็น Racing Line ของหมายเลข11ครับศิลเมธครับโอ้โหเก๋ามากครับเมื่อกี้โอ้โห นี่เขาบอกว่าลูกสับขาหลอกครับสับขาหลอกแทงขวาโยกซ้ายแทงซ้ายขึ้นมาแล้วขึ้นนำไปจ่าฝูงด้วยสำหรับศิลเมธทั้งสุทินนท์คุณนี่โอ้โหเก๋ามากเลยจริงๆขึ้นนำหนีออกไปเลยครับตัวนี้นี่ทำให้อนันทรตั้งเนตรชัยตกไปอยู่อันดับที่2โอ้โห โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ และรอบที่เกือบรองสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วด้วยรอบสุดท้ายโอ้โหมาเล่นรอบสุดท้ายนี่เองครับเอาคืนต้องเอาคืนต้องเอาคืนอนันทรบอกต้องเอาคืนครับอย่างนี้โอ้โห ไปบ้านนี่ขายขี้หน้าเขาเลยครับนำมาดีๆนี่ไปเผลอนิดเดียวสุดทางตรงเมื่อสักครู่นี้นี่โอ้โหเอาเหลือโค้งสุดท้ายเหลือโค้งสุดท้ายต้องลองชัดๆสับขาหลอกสับขาหลอกขึ้นมาสับขาหลอกหน่อย โยกขวาแทงซ้ายโอ้ยากครับอย่างนี้ยากแล้วครับศิลเมธรู้ทางครับธงหมากรุกรออยู่ตรงนี้ครับเรียบร้อยรับธงหมากรุกไปคันแรกนี่หมายเลข11ครับศิลเมธตั้งสุธีนนทกุลรับธงหมากรุกไปคันแรกอันดับที่2นี่หมายเลข7อนันทรตั้งเนนนาตชัยอันดับที่3หมายเลข51ธนศักดิ์โชติครับแล้วก็อันดับที่4นี่ยุทธนันท์โอรานประเสริฐใช้รถหมายเลข12และอันดับที่5หมายเลข99ตีภพสิริปุลครับ เรียบร้อยนี่คือในรุ่นของ F1N F3 และ F5 ครับรายการ World of Speed ของเราครับจะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยทีเดียววันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีมาคายพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ